สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรายการข้าวกล้องเองครับเช่นเคยนะครับข้าวกล้องเองครับในวันนี้ ผมจะมาแชร์ประสบการณ์ เรื่องลี้ลับในครอบครัวเองนะครับ ถ้าเป็นการเสียเวลา เล่ามาเริ่มแรกกันเลยครับ ตอนนั้นครอบครัวผม ไปกันสี่คน ที่วัดถ้ำเสือ แล้วมาม้า นุ่งกระโปรงสั้น แล้วทางวัดเขาให้ไปเช่าผ้านุ่ง แล้วก็ไหว้พระทำสังฆทานทำบุญตามปกติ แล้วตอนขากลับมาม่าลืมคืนผ้านุ่งให้วัด แล้วพ่อฟูก็เห็นชายชาย สูงใหญ่ นุ่ง นุ่งผ้าแดง หรือจูงกระเบนแดง วิ่งตามรถใหญ่เลย แล้ว <coughs> พ่อฟูก็บอกมามาว่ามาม่ามีมีชาย สูงใหญ่มาตามที่รถใหญ่เลย นุ่งจูงกระเบนสีแดง แล้ว มาว่าไม่เห็นมีลูกแล้วว่ามาม่าแล้วคุณทำท่าตกใจอ่ะแล้วก็บอกว่ามาม่ามาม่า <coughs> หนูเห็นจริงๆ แล้วผมก็เตือนมาม่าว่า มาม่าลืมคืนผ้าถุงให้วัดใช่ไหม แล้ว แล้วว่าว่า โอ้ลืมไปลืมคืนเลย แล้วป๊าป๊าก็ไปคืนให้ ให้วัด หลังจากนั้นก็ไม่มีใคร สูงใหญ่ นุ่งโจงกระเบนอีกเลย จบแล้วนะครับ พี่ๆน้องๆ อย่า คืนของวัดด้วยนะครับ อย่าลืมคืนของวัด และอย่าขโมยของวัดนะครับ เขาอาจจะมาทวงของคืนได้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ ข้าวกล้องเองครับนะครับสำหรับนี้